الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้มีโอกาสได้มาร่วมมีความสามารถและมีโอกาสได้มาร่วมทำการละหมาด ญะมาอะห์พร้อมๆกันนะครับในวันศุกร์อันประเสริฐนี้นะครับ ในมัสยิดในบ้านของพระองค์ที่ทรงอันประเสริฐนี้นะครับ ขอพระองค์ทรงโปรดรับการละหมาดของเราทุกคนและการอิบาดะห์ของเราทุกคนนะครับ เอ่อ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ มากที่สุดนะครับก็คือสติปัญญานะครับที่ว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเรานะครับและเราก็สามารถที่จะคิดอะไรต่างๆได้เพื่อที่ว่าจะได้ รู้ถึงเป้าหมายของชีวิตของเราแล้วก็เพื่อที่ได้ดำเนิน ชีวิตของเรานั้นไปตามเป้าหมายที่อัลลอฮ์ทรงสร้างเรามานะครับ ถ้าเราจะ เราเราได้ศึกษาเกี่ยวกับชีวประวัติของบรรดาบรรดาซอฮาบะห์นะครับชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์นะครับ ลองลองลองเปรียบเทียบดูนะครับลองลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นนะครับเขา ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ สิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน มากมายแล้วก็ก็แล้วก็ละเอียดเหมือนกับพวกเรานะครับที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน นะครับ ในในอัลกุรอานมีอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะฟิลอัรฎิอายาตุลลิลมูกินีนนะครับ และในแผ่นดินนี้นะครับมีวะฟิลอัรฎิอายาตุลลิลมุมินีลิลมูกินีนและในแผ่นดินนั้นอ่ะมีอะไรมีเครื่องหมายหลายๆอย่างเลยสำหรับบรรดาผู้ที่มีความมั่นใจในอัลลอฮ์มั่นใจว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะต้องไปพบกับอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเพราะนั้นถ้าเบื่อเรามีความมั่นใจว่าเราจะต้องตายไปแล้วไปพบกับอัลลอฮ์นั้นดังนั้นสิ่งที่อยู่ในในแผ่นดินนั้นอ่ะมันจะมีเป็นเครื่องหมายสำหรับเราอย่างมากมายนะครับวะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนและใน ในเรือนร่างของพวกเจ้าเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันมีมีอะไรมีเครื่องหมายอย่างมากมาย อัฟลาตุบซิรูนสู่เจ้าทั้งหลายไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้ดูหรอกดอกหรือไม่ได้ดูเพื่อที่ว่าจะคิดดอกหรือหรือว่าใคร่ครวญนะครับเพราะนั้น แน่นอนว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้รู้หรอกว่า ในร่างกายเราเนี่ยมันมีมีโครโมโซมมีเซลล์ต่างๆมีโครโมโซมมีอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็การเดินของการไหลเวียนของโลหิตการทำงานของกระเพาะของลำไส้ของอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสติปัญญาแล้วก็สมองเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยแต่ละระบบแต่ละระบบเนี่ยมันเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดมากนะครับการปฏิสนธิของครรภ์ของทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยนะครับแล้วก็ก่อตัวเป็นเป็นกระดูกเป็นเป็นเนื้อเนี่ยนะครับ เป็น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 กระดูกแล้วก็หุ้มด้วยเนื้อเนี่ยซึ่งอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานแต่ละขั้นตอนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้น บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้รู้ถึงรายละเอียดเหล่าต่างเหล่านี้หรอกนะครับรู้เพียงแต่ว่าที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานเท่านั้นแต่ว่า รายละเอียดต่างๆที่ว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้รู้นะครับแต่ เมื่อเรามาดูถึงเรื่องของความ อีหม่านของพวกเขาเนี่ย นะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบถึงความอีหม่านของพวกเขาแล้วในขณะที่เขาไม่ได้มีไม่รู้รายละเอียดต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้รู้หรอกว่าโลกเราเนี่ย เป็นเหมือนกับจุดจุดหนึ่งเมื่อเทียบกับจักรวาลที่อยู่ในเป็นกาแล็กซี่ต่างๆมากมายเนี่ยโลกเราเนี่ยเหมือนกับจุดจุดหนึ่งเท่านั้นเอง นะบรรดามาลายบรรดาซอฮาบะห์นี่ไม่รู้ต่างๆไม่รู้หรอกว่าแสงเนี่ยเดินความเดินทางด้วยความเร็วขนาดไหนเนี่ยแล้วก็ อวกาศเนี่ยมันกว้างไกลขนาดไหนเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ไม่รู้แต่ว่าความอีหม่านของเขานะครับความอีหม่านของเขาที่เขาเนี่ยเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์นะครับ พี่น้องคงจะจำได้นะครับว่า การการการขว้างรอญมการขว้างเนี่ยนะครับ ขว้างที่ว่าเมื่อทำเมื่อมีใครทำอะไรทำซีนาแล้วเนี่ย จะต้องมีการลงโทษโดยการขว้างจนตายเนี่ย ครั้งแรกคืออะไร คือผู้หญิง ที่เป็นอะไร อิมราอะห์กอมิดียะนะครับที่เขาไปทำอะไรทำซีนานะครับแล้วก็เขาก็ตั้งครรภ์นะครับแล้วเขาก็ไปเขาเนี่ย รู้สึกถึงความบาปของเขาที่เขาได้ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ เขารู้สึกถึงความบาปของเขาเขาต้องการที่จะ ชำระล้างความบาปของเขาเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้กลับไปหาอัลเลาะห์ในสภาพที่สะอาดนะครับเขาจึงไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าโอ้ท่านนบี ทำ ขว้างฉันเถิดเพราะว่าฉันน่ะทำซีนาแล้วก็เขาก็รู้ว่า ได้ทำการนิกะห์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า ให้ไปดูซิว่าคนนี้ดื่มเหล้ามาหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงได้มาพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นการกระทำที่ว่าเออเป็นการกระทำที่ว่าเป็นการให้โอกาสนางนะครับว่าให้นางนะกลับไปเตาบะห์เถิดแล้วก็รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็อภัยโทษต่ออัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์จะได้อภัยโทษแค่ให้กับนางแต่นางก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมว่าฉันไม่เอาฉันจะให้ท่านนบีชำระล้างบาปฉัน และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ท่านนบีก็บอกว่าให้กลับไป จนกระทั่งว่ามีลูกแล้วก็จึงกลับมาอีกทีหนึ่งและเมื่อมีลูกแล้วนางก็ได้อุ้มลูกของนางแล้วก็ ก้อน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  ขนมปังจึงบอกให้รู้ว่านะครับนางนั้นน่ะ ลูกของนางนั้นน่ะได้ได้หย่านมแล้วหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ทำการ รอญมก็คือขว้างจนตายนะครับเพราะนี่คืออะไรนี่คือชีวประวัติของบรรดาซอฮาบะห์ที่ว่าเขานั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อย่างมากนะครับแล้วก็เมื่อเขาทำบาปเนี่ยเขาก็รู้สึก บาปรู้สึกอยากจะทำให้เขานั้นพ้นจากมลทินนะครับเพราะฉะนั้นแต่เพราะฉะนั้นก็และเช่นเดียวกัน ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ไปในสงครามเนี่ยไปในสมรภูมิไปในสมรภูมิญิฮาดเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็ถืออินทผลัมอยู่ กำหนึ่งในมือเขาบอกว่าถ้าฉันขืนกินอินทผลัมอันนี้จนหมดทั้งหมดเนี่ย ฉันก็จะกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยช้า หมายถึงว่าเขารู้ว่าว่าถ้าเขาตายในสมรภูมิญิฮาดเนี่ยเขาจะได้เข้าสวรรค์เขาจะได้พบกับอัลลอฮ์และเข้าสวรรค์เขาจึงโยนอินทผลัมนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ไปต่อสู้ในสงครามญิฮาดจนกระทั่งว่าได้ชะฮีดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออะไรนี่คือความอีหม่านของคนยุคของซอฮาบะห์ที่เขานั้นไม่ได้มีความรู้อะไรเหมือนกับพวกเราอย่างละเอียดอย่างพวกเราเนี่ยแต่ว่าความอีหม่านของเขาเนี่ย แน่น ความอีหม่านของเขาเนี่ยลึกซึ้งแล้วก็เขาเกรงกลัวอัลเลาะห์อย่างที่เรานั้นไม่อาจจะคิดได้แบบนี้นะครับเพราะนั้น เราจึงสมควรที่จะกลับมากลับมาแค่ใคร่ครวญแล้วก็ทบทวนตัวเราเองว่า เหตุไฉนนะครับเหตุใดที่พวกเราเนี่ย ความรู้นั้นก้าวไกลนะครับเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้การ พืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันเติบโตอย่างไงทำยังไงให้มันขยายพันธุ์ ทุกอย่างทุกอย่างเรารู้หมดเลยในโลกดุนยาเนี่ยนะครับ แต่เหตุไฉนความอีหม่านของเราจึงถอยหลังนะครับความรู้นั่นเราไปข้างหน้าแต่อีหม่านของเรานั้นถอยไปข้างหลัง ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นอ่ะเขารู้เท่านั้นแต่เขารู้แล้วเนี่ยเขารีบปฏิบัติเลย นะครับเขารู้แล้วเขารีบปฏิบัติเลยเพราะอะไร นี่แหละคือเราจำเป็นจะต้องมา ทบทวนตัวเราเองแล้วก็ให้ควรว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ทำไมความรู้ของพวกเราเนี่ยจึงไม่ทำให้เรานั้นเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์เหมือนกับที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นเกรงกลัว มันมีอะไรตรงไหนที่มันเป็นจุดบกพร่องนะครับมันเป็นสาเหตุตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้น สาเหตุหนึ่งที่เราควรที่จะต้องยอมรับก็คือ เป้าหมายของความรู้นั้นมันไม่เหมือนกันนะครับเป้าหมายของชีวิตของเราพวกเราและเป้าหมายของชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์นั้นไม่เหมือนกัน แล้วก็เป้าหมายของความรู้เป้าหมายของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขวนขวายมานั้นน่ะมันไม่เหมือนกันครับเป้าหมายของพวกเราก็คือ การตอบสนองสิ่งที่ร่างกายต้องการ นี่คือความตอบนี่คืออะไรนี่คือเป้าหมายของของของคนในมุสลิมในยุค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 ปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือการตอบสนองความต้องการของร่างกาย แต่ในขณะเดียวกันที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นน่ะ ร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการก็คืออะไรความพึงพอใจของอัลลอฮ์ นะครับความพึงพอใจของอัลลอฮ์แล้วก็ แล้วก็สวนสวรรค์ที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมให้ไว้ให้กับพวกเขานี่คือความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น พวกเขานั่นนะครับ มีอีหม่านแล้วก็มีความเข้าใจในอัลกุรอานเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นแรงผลักดันให้เขานั่นแหละทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรความพึงพอใจจากอัลลอฮ์แล้วก็สวนสวรรค์ที่รอคอยพวกเขาอยู่แต่พวกเราเนี่ย ความต้องอีหม่านของเรานั่นมันผลักดันไปไม่ถึงไม่ถึงตรงนั้นนะครับความอีหม่านของพวกเราในยุคในในมุสลิมในยุคปัจจุบันเนี่ยความอีหม่านของพวกเรานั้นอะ ไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะฉะนั้น ขอให้เรานั้นนะครับตรวจสอบตัวเราเองแล้วก็ คิดใคร่ครวญด้วยสติปัญญาที่เราให้มาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ นำตัวเราเนี่ยให้รอดพ้นจากไฟนรกที่มันรอคอยบรรดาผู้ซึ่ง ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์แล้วก็ผู้ซึ่งที่เขาได้ สัญญาต่ออัลลอฮ์แล้วว่าฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวและท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์แต่การดำเนินชีวิตของเขานั้นเขาได้ เขาได้อะไรพวกเขาได้ บิดพลิ้วต่อคำสัญญาอันนี้โดยการที่ยึดเอาสิ่งต่างๆนั้นน่ะเป็นใหญ่ในชีวิตของพวกเขานะครับเพราะนั้น เเราจะเห็นได้ว่า มุสลิมในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเป้าหมายที่แห่งชีวิตนั้นนะก็คืออะไร การตอบสนอง สิ่งที่ต้องการที่ต้องการที่ร่างกายที่ร่างกายเนี่ยต้องการนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเนี่ยในเมื่อเราเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่ากุลอินนัศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนลาชะรีกะละฮูวะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะอาวะลุมุสลิมีนซึ่งมีความหมายว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า แท้จริงการมีชีวิตอยู่ของฉัน อินนัศอลาตีวะนุสุกีการนมาซของฉันการบำเพ็ญอิบาดะห์ต่างๆของฉันและก็การมีชีวิตอยู่ของฉันและการตายของฉันนั้น เพื่ออัลลอฮ์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทำให้ เป็นเช่นนี้นะครับหมายถึงว่าการกินอยู่การนอนการอะไรทั้งทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับทำเพื่อความพึงพอใจจากอัลลอฮ์เนี่ยเพราะนั้นชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเหมือนกับชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์แต่ถ้าว่าในเมื่อ การกินของเราการดื่มของเรานั้นอ่ะไม่ได้เป็นไปเพื่อตอบสนองความพึงพอใจจากอัลลอฮ์แต่ถ้าว่าเป็นการตอบสนอง ความพึงพอใจหรือว่าความต้องการของร่างกายนะครับการกินของเราเนี่ยกินเพื่อที่จะให้อร่อยสมกับ ปากท้องเราเนี่ยอยากปรารถนานะครับแล้วก็เราไม่ได้ใช้หลักการที่ที่อัลลอฮ์นั้นทรงประทานให้กับเราแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาเป็นแบบอย่างให้กับเราในการกินเนี่ยดังนั้นการกินของเราจึงเป็นการกินเพื่ออะไรเพื่อตอบสนองร่างกายนะครับไม่ได้เป็นการกินเพื่อให้อัลลอฮ์นั้นพึงพอใจในการกินของเราการมองของเราการดื่มของเราการนอนของเราการนอนของเราเนี่ยถ้าเป็นการนอนเพื่อความพึงพอใจจากอัลลอฮ์แล้วเราก็นะครับ ในเมื่ออัลลอฮ์นั้นให้เราได้นอนเนี่ยแล้วอัลลอฮ์บอกให้เราทำมาทำการละหมาดซุบฮีเนี่ยดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตอบสนองความเรียกร้องของอัลลอฮ์แต่นี่การนอนของเรานั้นเป็นการนอนเพื่ออะไรเพื่อตอบสนองเอ่อร่างกาย ตอบสนองอะไรความต้องการของร่างกายอย่างเดียวนะครับโดยที่เรานั้นไม่ได้นึกถึงว่าอัลลอฮ์นั้นต้องการให้เรานั้นลุกขึ้นมาทำการละหมาดเพื่อยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวนะครับเพราะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ นำมา พูดนะครับก็คือว่าเอาอัลกุรอานอายะหนึ่งในซูเราะห์อันนูรนะครับอายะที่สามสิบเจ็ดอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าริจาลุนลาตุลฮีฮิมติจาระตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาฮิวะอิกามิสศอลาติวะอีตาอิซซะกาติยะคอฟูนเยามันตะตะกัลละบุฟีฮิลกุลูบวัลอับซอรนะครับ ซึ่งมีความหมายว่า ชายบรรดาผู้ชายทั้งหลายนั้นนะครับบรรดาบุรุษทั้งหลายนั้นที่เขานั้นการค้าของพวกเขาและก็การซื้อขายของพวกเขาเนี่ยนะครับ การการทำธุรกิจและการซื้อขายของพวกเขานั้นไม่ได้ทำให้เขานั้นหลงลืมหรือว่าหันห่างไปจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับแล้วก็การดำรงรักษานมาซและก็การจ่ายซะกาตซึ่งพวกเขาเหล่านั้นบุรุษทั้งทั้งหลายเหล่านั้นที่มีคุณลักษณะเช่นนี้นั้นเขา เกรงกลัววันหนึ่งซึ่ง ในวันนั้นน่ะวันเกียรหมายถึงวันเกียรมัตนั่นเองเขาเกรงกลัววันเกียรมัตซึ่งอะไรซึ่งหัวใจนะครับแล้วก็หัวใจแล้วก็สายตาเนี่ยมันจะ ผันแปรด้วยความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นเพราะนั้น การที่เรานั้นทำการค้าเนี่ยนะครับการการค้าของเราเนี่ยเราต้องฝากไว้กับอัลลอฮ์เราทำเพื่ออัลลอฮ์นะครับเราหาแสวงหาริสกีเนี่ยเราแสวงหาเพื่ออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้น เมื่อเวลาเราเราแสวงหาริสกีเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้อัลลอฮ์พึงพอใจเพราะนั้นเมื่อถึงได้เวลานมาซแล้วเนี่ย เพราะนั้นการนมาซเนี่ยจึงมาก่อนจึงเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาที่ว่าเขาจะต้องอะไร ปฏิบัติก่อนเพราะอะไรเพราะว่าการแสวงหาริสกีเนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างที่อัลลอฮ์นั้นพึงพอใจเพราะฉะนั้นเมื่อการนมาซมาเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องตอบสนองคำบัญชาของอัลลอฮ์ก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการแสวงหา ริสกีนั้นน่ะเพื่อความพึงพอใจจากอัลลอฮ์และเมื่อเราได้ริสกีมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้มันอ่ะไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์พึงพอใจนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ พี่น้องขอให้เรานั้นนะครับมาสำรวจตัวเราเองว่าการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองนะครับเพราะนั้นการที่เราแสวงหาริสกีนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยรักในในในทรัพย์สมบัตินะครับเราไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยรักในทรัพย์สมบัติแต่เราเพื่อที่จะเอาทรัพย์สมบัติมาเนี่ยใช้ไปในการที่จะให้อัลลอฮ์นั้นพึงพอใจในทรัพย์สมบัติของเราเพราะนั้นนี่แหละคืออะไรนี่คือความความอะไรความเอ่อความแตกต่างระหว่างความอีหม่านของพวกเรากับบรรดาซอฮาบะห์นะครับเขาได้มาทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะใช้ไปเพื่อให้อัลลอฮ์พึงพอใจแต่เราเนี่ยได้ทรัพย์สมบัติมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ร่างกายเราพึงพอใจนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละเราจึง เราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำการละหมาดได้เพราะอะไรเพราะว่าการนอนของเรานั้นแหละเพื่อให้ ร่างกายเราพึงพอใจไม่ใช่ให้เพื่อเพื่อให้อัลลอฮ์พึงพอใจเพราะฉะนั้นนี่แหละคืออะไรสิ่งที่ทำให้เรานั้นอ่ะ ความรู้ของเรานั้นไม่ยังประโยชน์อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่าอะไรอินนามายักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะนะครับ คนที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ได้มากที่สุดเลยนั่นก็คือคนที่ว่ามีความรู้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีความรู้มากกว่าบรรดาซอฮาบะซอฮาบะห์เสียอีกในเรื่องของ วิทยาศาสตร์เรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ทำไมความรู้ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรานั้นเกรงกลัวอัลลอฮ์มากกว่าบรรดาซอฮาบะห์เพราะอะไรเพราะความรู้เหล่านี้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่เรานั้นไม่ได้แสวงหาเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์พึงพอใจแต่เราแสวงหาความรู้เพื่อที่จะให้มาตอบสนองความต้องการของร่างกายตอบสนองดุนยาของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องนะครับทำให้กิบละห์ของเรานั้นคืออาคิเราะห์ไม่ใช่กิบละห์ของเราคือโลกดุนยานะครับขอให้เรานั้นมุ่งไปสู่ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เรามุ่งไปสู่โลกอาคิเราะห์ไม่ว่าเราจะกินไม่ว่าเราจะดื่มไม่ว่าเราจะแต่งงานไม่ว่าเราจะมีครอบครัวไม่ว่าจะซื้อรถหรือว่าซื้อบ้านหรืออะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขอให้เรานึกว่าเราใช้มันไปเพื่ออาคิเราะห์ ไม่ได้ใช้เพื่อดุนยาไม่ได้ใช้เพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของเราและเมื่อนั้นแหละเมื่อเราทำให้เราชีวิตของเรานั้นเป็นเพื่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับเพราะนั้นอัลลอฮ์จะให้โลกโลกอาคิเราะห์นั้นเป็นของเราเป็นชีวิตของเรานะครับ ก็ขอฝากนะครับว่าให้เรานั้นทบทวนตัวเราเองแล้วก็ ให้เราเข้าใจเสียใหม่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำน่ะเพื่อตอบสนองความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เพื่อตอบสนองความต้องการหรือว่าความพึงพอใจของกิเลสตัณหาของเราและเมื่อนั้นแหละเราจะได้ทำให้คำว่าไม่ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นั้นเป็นเป็นคำปฏิญาณที่สมจริงนะครับแล้วก็หวังว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดอภัยโทษให้กับพวกเรานะครับและให้เราได้กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่พระองค์ทรงพึงพอใจและเราเป็นอุมมะห์ที่ดีเลิศที่เป็นแบบอย่างให้กับคนที่อยู่ในความมืดในโลกดุนยานี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม